ต่อไปอยากจะรบกวนท่านพระอาจารย์ช่วยไล่สายปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับอีกรอบหนึ่ง
อืม สายปฏิจจสมุปบาท ทั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องท่องให้ได้เลย นะ สวดมนต์เนี่ยบทอื่นเนี่ยจ้อยจ้อยจ้อยได้หมดเลยนะสายปฏิจจท่องไม่ได้ สายปฏิจจนี่ต้องท่องมันเป็นอาการของจิตเราเองเป็นอาการจิตเราเองไม่ใช่อาการจิตใครเลย เป็นอาการจิตของมนุษย์ทุกคน นะ สรรพสัตว์ทั้งหมดเนี่ยจะมีอาการอย่างนี้เลย นะผัสสะกระทบมาปุ๊บเกิดเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ นะ ทุกเช้าทุกเย็นอยากสวดมนต์นะสวดนี่เลยนะสายปฏิจจ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณปัจจัยต้องแปลให้ถูกด้วยนะปัจจัยแปลว่าเหตุ นะ ถ้าปัจจัยไปแปลว่าผลนี่เสร็จเลยนะไปคนละเรื่องเลยนะ จะไม่เข้าใจสายปฏิจจเลย เหตุก็แปลว่าเหตุปัจจัยก็แปลว่าเหตุนิทานะก็แปลว่าเหตุชาตกะก็แปลว่าเหตุนะสมุทัยก็แปลว่าเหตุเหตุ เหตุเกิดหรือเหตุนะอืม เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยเพราะมีวิชาเป็นเหตุจึงมีสังขารทั้งหลาย นะเพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีอะไร นี่แหละอ่าถูกต้องเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยนะ ชรามรณะนะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนการเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยการอย่างนี้ ต้องจำเลย แล้วก็จำสายดับด้วยเพราะความจางคลาย นี่ดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร นะเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะนะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหละชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ต้องคล่องจริงๆต้องอยู่ในหัวนะพลิกไปพลิกมาคล่องไปคล่องมาอยู่ตลอดเลยนะ จะพิมพ์แจกก็ได้มั้งถ้า ถ้า นะ โยมตุ้ยโยมเล็กโยมเอ็มถ้าใครพิมพ์ได้ก็ถ่ายเอกสารมาปุ๊บหรือว่าถ่ายเอกสารในหนังสือสายปฏิจจ์นะปุ๊บแล้วก็ถ่ายเอกสารมาให้ครบสักร้อยชุดก็ได้แจกปุ๊บปุ๊บนะ เอาไปสวดกันทุกคืนนะ ตอนเช้าก่อนนอนนะ เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่เดี๋ยวจะอธิบายอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะไปซ้อนตอนที่จะอธิบายหรือเปล่าไม่รู้นะ หัวใจมันอีกอย่างคือจำไว้สี่บรรทัดเนี่ย อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี่คือสี่บรรทัดที่พระเจ้าบอกถ้าใครจำสี่บรรทัดนี้ได้แล้วพิจารณาอยู่ในสี่บรรทัดนี้จะเป็นผู้ที่แตกฉานในปฏิจจสมุปบาทแค่นั้นเอง เพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ ถ้าเวทนามีนะ ก่อนเวทนาเกิดอะไรเกิด หรือขณะที่เรามีความอยากเนี่ย เราอยากไปซื้อแก้วใบนี้ นะ ก่อนความอยากเกิดอะไรเกิด นะ เราก็ต้องดูทำไมเราซื้อแก้วใบนี้เราไม่ซื้อแก้วใบนี้ ใช่ไหมอะไรเป็นตัวเลือก นะ สาวไปมองในจิตเราก่อนก่อนความอยากเกิดความรู้สึกอะไรเกิดสังเกตอยู่ตลอดเวลา สังเกตตอนนี้ไม่ทันต่อไปไม่เป็นไรใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วสังเกตความอยากเกิดมาปุ๊บก่อนความอยากเกิดเมื่อกี้อะไรเกิด เราจะเห็นเลยว่าความพอใจเกิดก่อน เพราะเราพอใจแก้วใบนี้เราไม่ได้พอใจแก้วใบนี้ พอเราพอใจรถคันนี้เราไม่ได้พอใจรถคันนี้เราเลยซื้อรถคันนี้ นะนั้นความพอใจเกิดมาก่อน ตัณหาความอยากจึงเกิดพุทธเจ้าจึงบัญญัติเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา แล้วถ้าสาวต่อไปไงก่อนความรู้สึกพอใจเกิดอะไรเกิดนี่ ใช่ไหม อืม พุทธเจ้าบอกถ้าไม่มีรูปไม่มีลูกตาเนี่ยความพอใจอันเกิดจากตาเห็นรูปจะเกิดขึ้นได้ไหมก็ไม่ได้พุทธเจ้าก็บัญญัติเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานี่หยิบอาการของจิตง่ายๆที่ทุกคนมีและก็เห็นชัดๆเพราะถ้าไปหยิบสังขารวิญญาณอวิชชาอะไร งงไม่รู้เรื่อง อาจจะไกลเกินไป เราเนี่ยหยิบสายปฏิจจะที่ใกล้ๆกับเราที่เราเห็นชัดๆมาพิจารณาใคร่ครวญย้อนขึ้นย้อนลงแล้วจากนั้นค่อยย้อนถอยต่อไปถอยต่อไปถอยต่อไปเรื่อยๆนะหรือเดินหน้าต่อไป เราจะคล่องในสายปฏิจจะทั้งหมดเลย นะ แล้วถ้าเราคล่องอาการนี้คล่องในอาการจิตทุกคนเหมือนกันพุทธเจ้าบอกฉลาดในวาระจิตของตนก็ ฉลาดในวาระจิตของคนอื่นเหมือนกัน นะ แต่ท่านให้ฝึกฉลาดในวาระจิตของตนเอง